ครับสวัสดีครับชาวไร่ชาวสวนชาวนาทุกท่านนะครับวันนี้ก็เป็นวันดีฤกษ์งามยามดีนะครับวันนี้ก็ เป็นวันที่สายพันธุ์ข้าวปลูกที่ร้อนแรงที่สุดในรอบปีที่แล้วนะครับได้เข้ามาถึงที่ร้านท่าแห่แล้วนะครับวันนี้มาเลยนะครับ หนึ่งพ่วง สามสิบสองจุดห้า ตัน หนึ่งพันสามร้อย กระสอบนะครับมาถึงปุ๊บมีรถมารับปั๊บเลยนะครับสองคันวันนี้นะครับ เตี้ยหอมต้านทานโรคตราซิโต้ ปีนี้มาสายพันธุ์ใหม่ล่าสุดนะครับเบอร์สิบแปดชั้นพันธุ์ขยายแต่นี้วันนี้ก็มาถึงแล้วนะครับวันนี้ก็มาให้ดูกันอันนี้นะครับ ลูกค้าสั่งทันทีเลยห้าร้อยกระสอบนะครับอยู่ใกล้ๆกาฬสินธุ์นี่เองนะครับแล้วก็ยังมีไปส่งต่อที่นี่นะครับ นี่มาดูนี่เลยครับ นี่ครับ นะครับอันนี้ก็ใครที่อยู่ทางเฝ้าไร่นะครับจังหวัดหนองคายนะครับ เฝ้าไร่จังหวัดหนองคายร้านพิสมัยเกษตรพันธุ์นะครับก็ ไปหาซื้อได้ที่อำเภอเฝ้าไร่ได้ที่ร้านพิสมัยเกษตรพันธุ์นะครับก็สั่งมาทันทีเลยนะครับห้าร้อยกระสอบนะครับเตี้ยหอมต้านทานโรค ตราซิโต้นะครับปีที่แล้วได้การตอบรับอย่างล้นหลามนะครับผลด้วยความหมายของว่าเตี้ยมีต้นเตี้ย มีกลิ่นหอมนึ่งกินได้แล้วปีนี้ได้ชั้นพันธุ์ขยายเบอร์สิบแปดมาเป็นพันธุ์ใหม่ล่าสุดนะครับจากซิโต้นะครับเป็นหนึ่งเดียวของประเทศไทยที่ ข้าวเหนียวเตี้ยหรือเรียกกันว่าอีเตี้ยต้านทานโรคนะครับหนึ่งเดียวของประเทศไทยที่คัดเมล็ดพันธุ์ด้วยเครื่องกราวิตี้แล้วอบรมควันอย่างดีนะครับก็ตอนนี้มาถึงแล้วนะครับเดี๋ยวรายละเอียดเล็กๆเราจะไปลงตอนให้ลงสินค้าหมดก่อนนะครับวันนี้เอาเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ชาวนาทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาถึงแล้วนะครับสายพันธุ์ข้าวปลูกที่ทุกท่านรอคอยมีการสอบถามมาทุกวันนะครับ เตี้ยหอมต้านทานโรคตราซิโต้นะครับวันนี้ก็มาถึงที่ร้าน บ้านไทยเจริญบ้านท่าแห่อำเภอของชัยจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ พอมาถึงปุ๊บก็กำลังลงไปส่งต่อเลยนะครับที่อำเภอเฝ้าไร่ร้านพิสมัยเกษตรพันธุ์นะครับก็สั่งจองมาทั้งหมดห้าร้อยกระสอบตอนนี้ก็ขนมาให้ก่อนหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบกระสอบนะครับสำหรับท่านที่อยู่ใกล้นะในจังหวัดหนองคายจังหวัดบึงกาฬนะครับสกลนครก็แวะไปรับไปหาซื้อได้ที่ร้านพิสมัยเกษตรพันธุ์นะครับศูนย์จัดจำหน่ายอีเตี้ยต้านทานโรคตราซิโต้ จากเครือข่ายไทยเจริญพาณิชย์นะครับจากไทยเจริญพาณิชย์นะครับสำหรับท่านที่อยู่ทางจังหวัดสกลนครหนองคายก็แวะไปหาซื้อกันได้เลยนะครับตอนนี้เราก็ไปตั้งศูนย์อยู่ที่อำเภอเฝ้าไร่ร้านพิสมัยเกษตรพันธุ์นะครับนี่ครับหนึ่งพ่วง มาถึงแล้วครับมาถึงแล้ว นะครับท่านที่สนใจตอนนี้ก็รีบไปหาซื้อได้เนื่องจากปีนี้นะครับชั้นชั้นพันธุ์ขยายเบอร์สิบแปดได้มาจำกัดจำนวนนะครับท่านที่ต้องการเบอร์สิบแปดก็วิ่งไปหาซื้อได้นะครับอยู่ใกล้อำเภอจังหวัดหนองคายบึงกาฬสกลนคร นะอุดรก็ไปที่ร้านพิสมัยเกษตรพันธุ์อำเภอเฝ้าไร่จังหวัดหนองคายได้เลยนะครับ ครับส่วนท่านที่อยู่ทางอีสานตอนกลางนะครับ ก็ไปหาซื้อได้ที่ร้านไทยเจริญพาณิชย์ทุกสาขาสาขาหลักที่ อำเภอของชัยจังหวัดกาฬสินธุ์บ้านหนองแปน อำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ส่วนร้อยเอ็ดก็ไปหาซื้อได้ที่ตลาดทวัดดินแดงนะครับทวัดดินแดง นะบ้านควาวกมเจ็ดนะบ้านควาวตรงปั๊มน้ำมันชัยชารีนะแล้วก็ที่อำเภอคำเขื่อนแก้วนะครับไทยเจริญสาขาคำเขื่อนแก้ว ส่วนท่านที่อยู่ทางขอนแก่นชัยภูมิโคราชนะครับแวะหาซื้อได้ที่ไทยเจริญสาขาโกสุมพิสัยนะครับ หรือทางอำเภอเชียงยืนนะครับที่ ตำบลบ้านเขื่อน นะครับอำเภอโกสุมพิสัยนะครับที่บ้านเขื่อนใกล้กับทางเชียงยืนขอนแก่นแวะไปที่บ้านเขื่อนได้นะครับ นี่เราก็คือเครือข่ายไทยเจริญพาณิชย์ทุกสาขานะครับ ก็หาซื้อกันได้เลยนะครับ เตี้ยหอมต้านทานโรคตราซิตโต้ เบอร์ สิบแปด ชั้นพันขยายหนึ่งเดียวในข้าวนาปีนะที่พัดด้วยเครื่องกราวิตี้นะครับตราซิตโต้มาตรฐานคุณภาพสูงจากตราซิตโต้นะครับ